สวัสดีครับพี่น้อง พบกันเหมือนเช่นเคยกับผมในช่องชีวิตง่ายๆ สไตล์ลูกทุ่งนะครับ ก็สวัสดีบนต้นมะม่วงครับผม พามาตีผึ้งครับ ต้นเดียวสามรังเลยพี่น้อง ก็เป็นต้นมะม่วงในบ้านคนรู้จักพรานนุกครับผมครับ ก็เลยมาขอตีครับ แต่เขาให้ตีแค่สองรังครับผม ก็เลยว่าจะตีสองรังครับ จงไว้รังนึงครับผม เอาไว้ผสมเกสรข้าวโพดว่าซั่น โอเคครับ แต่ก็รังนึงที่ผมรมควันดูแล้วมันไม่มีน้ำครับ ก็เลยว่าจะไม่เอา ก็จะไปเอารังนู่นแทนครับผม เดี๋ยวถ่ายดูครับพี่น้อง ผึ้งสามรังบนต้นมะม่วงครับผมครับ ลุยเลยครับ พรานนุกรมควันรอแล้วครับผม พี่น้องนี่รังนึงครับผม รังแรกก็เป็นผึ้งรังน้อยๆแล้วครับ อยู่สูงสุดเป็นยอดมะม่วงเลยนี่ ก็ว่าจะไม่เอาครับ อันนี้รมควันดูแล้วไม่มีน้ำครับผมครับ แต่นู่นพี่น้องรังถัดมา นู่นครับ พี่น้องเห็นไหมเนาะ นู่นเด้อ นู่นนู่น พรานนุกรมควันแล้วครับ กอดเชิงล่างคือกันครับพี่น้อง แต่มีหัวน้ำก็เลยว่าจะเอาครับ นี่นะครับ พรานนุกอยู่ข้างล่างนู่น
สวัสดีครับ
นี่ครับผม กับพรานไก่ก็มาครับผมครับ เดี๋ยวถ่ายดูครับผม มาครบสามทีมงานเลยครับวันนี้ครับ ก็เดี๋ยวขอลงไปสักหน่อยครับผม ส่วนรังนึงอยู่ข้างหลังครับผม อยู่ด้านหลังผมครับ ไม่สามารถถ่ายดูได้ครับ มืดตึ๊บเลยนะครับผม เดี๋ยวผมขอลงไปกิ่งนู่นก่อนครับ เพื่อไปตัดคอนครับผมครับ นี่ครับพี่น้อง พรานไก่จะขึ้นมาเป็นตากล้องให้ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
โอ้ ทีมงานของเราครับผมครับ ช่วยเหลือกันครับ เอา เดี๋ยวแป๊บนึง มอบกล้องให้พรานไก่ครับผม เอาละพี่น้อง อุ้ย กิ่งมะม่วงกระเชิงหน่อย พรานไก่อย่าเพิ่มน้ำหนักเด้อ เดี๋ยวถอยไปสักหน่อย เดี๋ยวมันจะเป็นการเพิ่มน้ำหนัก
โอ้ย อยากกลัวอยู่เลยนี่
เอามา ไม่ได้กลัวผึ้งนะ กลัวไม้หักเนี่ย พรานนุกลองเกาะลงมาจักหน่อยได้ไหม มันมีตะขอเด้
เกาะปลายนี่ครับ
เออ นั่นแหละ เออ เกาะให้มันโน้มลงมา นั่นละ นั่นละ ช่วยกันครับผม สามพรานครับ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันสั่นเลยวะ พรานนุก
ลงควันแล้ว ถึงแล้ว
เดี๋ยว ขากำลังดึง มะม่วงนี่มันเหนียวอยู่มันเนาะ
เหนียวไหมน่ะพี่
หัวขากันนักซะเลยนะ แม่กิ่งคอนก็ยังใหญ่ หนึ่งบอก
โอ้ สู้เอากันเด้อ สู้พักก่อน
ต้องรวดเร็วกับผม เพราะว่ากิ่งน้อย เอ้ย รังหัก
เฮ้ย เอาเหี้ย
โอ้ ไม่ใช่ จับกิ่งผิด
ได้มาแล้วครับ
ยึบ ได้มาแล้ว
โอ้
โอ้ ยังไม่เมาเลย เอาเลยพรานไก่
โอ้ย มาเถอะครับ ผมชินแล้ว
<laughs> เอาละครับ ทางก็พอดีมันมีน้ำนิดนึงครับ ก็เลยเอา มันก็หน่อยๆนึงครับ ล้างก็ล้างไว้แล้วแหละ เดี๋ยวในเมื่อขอเจ้าของสวนเขาเราเขาให้เราก็เอาเลยละครับ นี่ครับผมเรียบร้อยเนาะ ครั้งแรกของเราก็เดี๋ยวหาต่อครับพี่น้อง วันนี้มาหาผึ้งกับหนองยายเทียมครับ มาบ้านพรานนุกครับผม
น้ำสวย
นี่เป็นแค่เริ่มต้นครับผมครับ มาก็รังแรกเลยครับผม เอาละ ไปหากันต่อครับผม ไปลงต้น ครับพี่น้อง นี่เจ้าของบ้านผู้ใจดีของเราครับผม ชื่ออะไรเนาะ
เอ็มครับ เอ็ม
ชื่อเอ็ม โอเคครับ ขอบคุณหลายๆ ก็นี่แหละ นี่แหละครับผม แต่คิดไปคิดมาผมว่าให้เจ้าของบ้านดีกว่าเนาะ
ให้เจ้าของบ้านดีกว่าครับ
เนาะ เนาะ โอ้ เอ็มเอาไปกินเลยครับผม เอาไปกินเลยนะ เออ เอาเลย เอาเลย หรือว่าจะให้ตีหมดสามรังเลยก็ได้นะ
เอาไว้ผสมเกสร
เสียงว่าเอ็มจะไว้เอาไว้ผสมเกสรข้าวโพดครับ ข้าวโพดกำลังจีออกดอกครับ ยังไง
ใช่ กำลังละอีกจักเดือนหนึ่ง
โอ้ อีกเดือนหนึ่งพอดีแหละ ผึ้งรังสองรังนั่นเป็นพอดี แต่รังนี่มันจีร้างครับผม ก็เลย คือจะอยู่ไม่ถึงข้าวโพดออกดอกดอก รังนี่คือจะย้ายก่อน ก็เลยเอ็มก็เลยให้เอาครับ นี่ครับ ไร่ข้าวโพดของคุณเอ็มครับผมครับ เอาละพี่น้อง เดี๋ยวพวกผมจะเดินไปหาด้านนี้ครับผมครับ เผื่อจะเจอจักรังครับผมครับ อ๋อ ไหนๆก็มาแล้วก็จะตะลอนทัวร์กันจักหน่อยละครับผม สามพรานครับผมครับ เอาละพี่น้อง ติดตามครับผม พรานไก่ไปลัดผึ้งกัน ลัดคนละฟากครัวเลย <laughs> เดี๋ยวผึ้งมันจะหนี <laughs> เอาละ มองหาต้นแรกต้นอะไรเนาะนี่ ต้นมะไฟครับผมครับ เป็นตาหนามีไป
ไม่มีครับ เป็นแต่รังนก <laughs> รังเด้อ อยู่บางทีอยู่ปุ่มๆข้างล่างนั่นก็มัน
นั่นดิ
ดูว่าพรานไก่ก็ดูก็ปันพานเลยครับ
โอ้ พรานไก่ก็ดมกลิ่นเอา
กินเลย
เฮ้ย จริงเหรอ เฮ้ย ว่าแล้วจมูกดี เห็นไหมล่ะ ไม่เชื่อผม โอ้ย อยู่งี้เลยเหรอ
โอ้ย
อุ้ย เอาง่ายๆเลย เอ้ย อยู่ดูใกล้หลายนะ ผึ้งดูนี่บิน ระยะนี่บินป๊าบมาเลยเด้ นี่พี่น้องเด้อ เบาๆ ถ้าเองเสียงดังนะมันจะยิงกันดา นี่พี่น้อง โอ้ รังนี่ง่าย ขอเอ็มก่อนไหมล่ะ
นะครับ เดี๋ยวไปถามเอ็มก่อนครับ
เนาะ เอ็ม เจอรังนึงนี่
เอ็ม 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 เจอรังนึงเนี่ย เอาไหม
อยู่กับต้นชะอมเนี่ย
เจอรังนึงก็ต้นชะอมไม่เอาไหม
เออ นั่น เอา เจ้าของอนุญาตแล้ว ลุยเลยครับ พรานไก่
มา ธูปไหม
โอเคครับ
จักดอกครับ ดอกเดียวพอ เออ ช่วยกันครับ จุดธูปครับ
โอเค ทีมงานผมนี่สุดยอดเลยครับผม
พรานนุกป้องกันนะครับ
โอ้โห พรานนุกเขาเป็นคนแพ้ผึ้งครับผม แพ้พิษผึ้งครับ ก็เลยต้องป้องกันมากกว่าคนอื่นหน่อยครับ ถ้าโดนนี่เสียงว่าระบมไป 2-3 วันเลยครับ พวกผมนี่ 2-3 นาทีก็หายครับ โอ้ น้ำดีนั่นน่ะ แต่เป็นผึ้งหอยโข่งเนาะ
ไม่ดุหรอกครับ ไม่ได้หรอก
แม่นอยู่ เออ ผึ้งแถวนี้ไม่ดุดี แถวหนองตะไก่มันดุไปช่วงนี้ ไม่ค่อยมีคนกวนมันละมั้ง
โอ้ รังสวยเลย
แถวหนองตะไก่คนหาหลายโพดเว้ย นี่มาหนองยายเทียมครับวันนี้ มาหนองยายเทียมครับ บ้านพรานนุกครับผมครับ เมื่อกี้พรานนุกก็ตีไปรังนึงครับผม คอยติดตามในคลิปของพรานนุกนะครับผม ช่องพรานนุกเว้นวรรคคนโคราชสายล่าครับผมครับ ส่วนพรานไก่ก็ช่องไก่คนหากินครับผม ไม่ต้องเว้นวรรคครับ
ไก่หรือคนครับหากิน
จัก สับสน บางทีก็จีว่าคนไก่หากินนี่ <laughs> เอาพอแล้ว นานแล้ว อู้ รังสวย แต่ไม่ใหญ่ เพียง
ไม่ถึงพี่
เอานี่
พี่เดียว เอา ให้ผมถ่ายให้
ฮะ เอา ตัดไหมล่ะ เออ ตัดไหมล่ะ เขี่ยตัดเลย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
น้ำจะอุ้ม
น้ำจะอุ้ม เฮ้ย เหมือนไม่เมานะนุก
ว่าไงนะ
มือเด้ <laughs> ผมกันตั้งนานน
นาน นาน นาน
ไม่นานหรอก
มา อย่าเพิ่งดับธูป
ถูกไหม
ดับแล้ว
โอ้ ดับแล้ว
ดับแล้ว
ทำเป็นเล่นไป
เอ้า ก็ดึงลงมาเลย ตัดเลยไม่เห็นนี่
ตัดแต่ปลาย
มันยัง มันซ่านแล้วเด้นะ
ไหน
ตัดจากหายแล้ว
เอาเดี๋ยวพรานนุกก็แพ้ผึ้ง เดี๋ยวมือบวมทำอะไรไม่ได้
ทีหลังเอาชนะมันนะ อะไร
เอาพี่น้องขอเตรียมการอีกแป๊บหนึ่งครับผม ให้พรานนุกจัดการครับ หลังนี้ เอาละพี่น้อง รมควันอีกรอบหนึ่งครับผมครับ เพื่อความปลอดภัยของพรานนุกครับผมครับ ถ้าเป็นพรานไก่นี่หักเอาดิบแล้วพี่น้องเอ้ย เสียดายหักไม่ถึง
เนี่ยเกิดมา
เกิดหน้าแล้งครับ เขาบอกพรานไก่
เกิดหน้าแล้ง
เกิดหน้าแล้งครับ
พรานนุกนี่เกิดหน้าฝนแท้ๆเลยแต่กัน
เกิดพฤษภาครับ
อู้ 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 เขย่าเลย เขย่าเลย เออ เขย่าเลย นั่นแหละ นั่นแหละ อู้ โอเค เรียบร้อย โอ้ย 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 ดีอยู่เนาะ อุ้ย น้ำเป็น ครับผม ผึ้งน้อยๆ แต่น่ารักครับ
สุดยอด
ยอดไหน โอ้โห ฝีมือพรานนุก โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว เป็นกล้องไม่โฟกัส ย้อนแสงไหม ไปไหม โอ้ ทางนี้ ทางนี้ นี่ครับผม พรานนุกสุดยอดครับผม ฝากติดตามพรานนุกด้วยนะครับ ทีมงานของเราครับผม ถึงจะมีกันคนละช่อง แต่ก็เป็นทีมเดียวกันคือเก่าครับพี่น้อง หากินด้วยกันคือเก่าครับผม ฝากสนับสนุนทั้งสามพรานเลยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันครับผมครับ ที่ได้ถ่ายทอดเรื่องราวการหาอยู่หากินแบบลูกทุ่งแบบบ้านนอกมาให้พี่น้องได้ดูครับผมครับ ในมุมแบบคนละมุมครับผม ช่องผมก็มุมนึง ช่องพรานนุกก็มุมนึง ช่องพรานไก่ก็มุมนึงครับผม
ผมก็ล่าทุกอย่างครับ
เออ ที่ไม่ผิดกฎหมาย
จะผิดอ่ะ
พรานไก่ก็ไม่ผิดกฎหมายคือกันนั่นแหละ เอาเดินหาไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ตามทิวกอกล้วยไปนี่ครับผมครับ อู้ครับพี่น้อง คุ้มนี่ยังน่ามีครับผม แต่มาดูแล้วก็ไม่มีครับผมครับ พื้นที่หาก็หมดแล้วครับผม หาจนรอบป่ากระโพดแล้วครับ กำลังจะเดินกลับครับผมครับ
แม่วิ่งเอาเนี่ย
แม่ผึ้งบินอยู่นี่
อุ้ย เออ
โอ้ย นี่รังมัน นี่
ไหนครับ
เอาวะ เออ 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 อู้ อุ้ย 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 มันจะต่อยไหม
เออ อยู่ใกล้แท้
เออ
แต่ไหนยังไม่เห็นเลย ผมยังไม่เห็นเลยครับ โอ้ นี่ครับ นี่ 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 นี่
เห็นแล้ว เห็นแล้ว แต่ไม่กล้าเข้าใกล้เท่าไหร่
นี่ครับ นี่ นี่
นี่ นี่ ช่องนี้ก็เห็น ช่องนี้ก็มี ไม่ มันผึ้งจับเหรอวะ
ลองรมควันดูก่อน
พรานนุกลองถือมันก่อนดู
หัวหน้ามันนั่นอยู่
เออ หรือว่ามันซ่านเพราะว่าเองเดินมา พรานไก่เห็นแม่มันบินแล้วก็ ผมก็ไม่คิดว่ามันจะมาอยู่อย่างนี้ ก็กำลังจะเดินกลับกันครับ
ลองจุดดู
เออ แต่มัน โอ้ มีหัวหน้ามันเลยเนี่ยน่ะ ฮอปเปาะเลยน่ะ
แป๊บนึงครับ แป๊บนึงครับ เดี๋ยวจุดธูปก่อนครับ
มันแตกตื่นไหมเหรอ
<laughs> โอ้ กำลังจะเดินกลับกันเจออีกรังหนึ่งครับผม นี่บัดจะมาอยู่อย่างนี้เนาะ ไอ้พุ่มนี่ บัดพัดพุ่มนี่ว่าอยู่พี่น้องนี่ไหม นี่นะ นี่เราคาดหวังกับพุ่มนี่มากเลย
ยังครับ
ไปเช็คหายครับ
กำลังจะปิดคลิปอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย มาเจออีกรังหนึ่งครับผมครับ ไฟแช็กหายไปแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวหาไฟแช็กแป๊บนึงครับ เดี๋ยวลองรมควันดูครับ เผื่อมันมีหัวน้ำครับพี่น้อง พรานไก่รมควันแล้วครับ อู้ เมื่อกี้มันบินตอดหมวกผมครับผม ก็เลยไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้เลย เดี๋ยวให้มันโดนควันกันครับ
ทำไมหัวหน้ามันสามแฉกอะ
นี่
หัวหน้ามันงอมยางเลยดิ
แสดงว่าคอนมันนั่นเด็ก
เอาเลย
มันมั่ว
อู้ เอา ก็ถือว่าเป็นแล้ว ถือว่ารังกระดาษอะไรแบบนี้เนาะ เดี๋ยวให้ดูครับพี่น้อง โดนควันแล้วใช่ไหม
ครับ
นี่ <laughs> นี่ครับพี่น้อง เป็นน้ำแล้วแหละ เอาไหมล่ะฮะ
มีอันนี้นะ
นี่จงไว้ให้พรานนุก มีน้ำแต่ยังไม่ปิดตา มาพี่น้องตัดกันเลยครับผม แต่คอนมันเยอะครับผมครับ แต่มีแต่กิ่งน้อยๆแล้ว
ใส่ควันไหม
ใช่ไหมเนาะ พรานไก่รมควันให้ดา เมื่อกี้มันเชิงดุเลยรังนี่ จะเห็นชัดไหมดอกพี่น้องเอ้ย
แห่ไหม มันดุไง แห่ แห่ แห่
เฮ้ย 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 วินใส่ เอาแบบแรงๆเลยแหละ
เป็นบิน
แล้วก็ตัวใครตัวมันว่ะ
ไหน ทำไมกิ่งควันทั้งหมดอีกเพียบเลยนี่ พรานไก่ ไม่เห็นมีควันเว้ย เป่า
นี่แหละควัน
เป่าให้ดึงควัน มือควันของเรานี่ แต่ธูปดอกเดียวครับพี่น้อง รังนี่ก็ได้ ประมาทโพด ธูปดอกเดียวถึงฤดูฝน
นี่นะตัดควันกัน
ถึงฤดูฝนซะด้วยนะ โอเคครับ ก็เป็นผึ้งมีแต่หัวน้ำนะครับผม แต่เป็นผึ้ง อุ้ย มันผึ้งสองแฉกด้วยนี่ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
หัวใจ
โอ้ เฮ้ย เดี๋ยว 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 อู้ ยังเจ๋ง เฮ้ย
ผึ้งเล็บๆ อะ
เฮ้ย พี่น้อง
ผึ้งสองรังไง
เออ เฮ้ย ไม่เคยพบเห็นนะ เอ้า
สองรังครับ
เจ้า
ผึ้งแฝดครับ
เออ เดี๋ยว เดี๋ยว กล้องไม่โฟกัสแป๊บนึง พรานไก่ ฝากถือหน่อย เอา แปลก แปลกดี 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 เจอของแปลกอีกแล้วพี่น้อง นั่นนะ พี่น้อง เจอของแปลกอีกแล้วครับผม โอ้ย แหลมเลย เนาะ ถือว่าเจอของแปลกครับผมครับ โอเค หมานๆ เลย เราได้ผึ้งดับเบิล ผึ้งแฝดครับผมครับ
แย่อยู่
บ้านคุณเอ็ม
โอ้โห บ้านคุณเอ็มมีผึ้งแฝดครับผม ขอให้รวยดับเบิลครับผมครับ
มากจริงๆ ครับ
เนี่ย พี่น้อง
เขาบอกว่าต้นมะม่วงมันอยู่ห้ารังเลยนะครับ
เนี่ย ต้นมะม่วงต้นนี้พี่น้องมันเคยอยู่ห้ารังนะ แต่วันนี้เรามาเห็นแค่สามครับผมครับ
เห็นล่างๆ อยู่อะ
ครับ แหลมเลยครับผมครับ
รังน้อยแต่ว่าน้ำเด็ดๆ ครับ
ฝากนุกถือแป๊บนึงนะ เดี๋ยวจะปิดคลิปแล้วครับผม ครับพี่น้อง ผมก็ว่าจะปิดคลิปแล้วครับผม เพราะว่าผมขอแค่เรียกว่าสองรังหรือว่าสามรังเนี่ย <laughs> ผมขอสามรังนี่แหละครับ
รังนู่นเป็นสี่ครับ
<laughs> อันนี้เรียกเป็นสองเลย
อันนี้เรียกเป็นสองครับ
ก็ถือว่าสามรัง <laughs> โอเคครับผม วันนี้ที่มานี่ผมขอแค่สามรังนี่ก็พอครับผม ที่เหลือจะให้เป็นของพรานไก่ครับ ต่อไปว่าจะไปเข้าไปหาในป่าลำไยนู่นพี่น้อง เป็นป่าลำไยส่วนบุคคลแหละครับ แต่เป็นญาติๆ ของพรานนุกมั้งนะครับ ขออนุญาตแหละครับผม ก็จะเป็นคลิปของพรานไก่ครับผม ถ้ามีผึ้งในนู่นก็จะได้ดูในคลิปของพรานไก่นะครับ โอเคครับ สำหรับผมสามคนในคลิปนี้ ก็จะขอลาไปก่อนครับ โอเคเนาะ สวัสดีครับผมครับ
ครับ